ดินไงงองตีกันหน้าตู้ลำโพงพวกมันแยกย้ายแต่วงผมถูกหามส่งโรงพยาบาลเอาไป ไทยบานีอามีนักเล่นบอไทยบานีอามีนักเล่นบอผมเขียนรออยู่ตั้งแถวหน้าบอกขยันนักเลงเสียงเป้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 งใส่สแตนดนตรีกวาดบัตเบที่สวัสดีเดินทาน พอกำนันซอยผมด้วยซอยผมด้วย ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะเวทีพร้อมแล้วกันครับผมที่ให้สุขุสุขคน ขอบคุณครับ น้องยูริโตเกียวมิวสิกรายงานเนื้อรายงานตัวอย่างเป็นทางการกับพี่น้องชาวนนทบุรีแล้วกันครับผมในช่วงนี้นะครับผมผู้ใดให้ทิปแล้วก็จะเฝ้าดึงเนื้ออีเมเด้อบัดเทือนะครับผมยางลงไปนี่ดึงสวกคอยสักลงถือไฟสอดอีกซะ <laughs> นะครับนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมน้องยูริโตเกียวมิวสิกรายงานเนื้อรายงานตัวครับผมแม่พี่น้องแล้วกันครับผู้เจ้าเมื่อเจ้าว่าข่อยห่อนบ่ <laughs> ผมนึกว่าเป็นมันสีหนาวสันดอกฟ้าก็เลยเอาสุดนี่มาแล้วประเทศนี้โอ้เป็นจังไรล่ะอย่างไตออกนึกว่าเป็นเอื้องมาดิ <laughs> นะครับผมจะเฝ้าเด้อแม่เด้อนะครับอีกจักน้อยก่อนนะครับผมช่วงนี้ขออนุญาตฝากเพลงจากของเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งผลงานเพลงจากน้องยูริอะไรกันครับผมสุนทรภู่หนึ่งผลงานเพลงครับ ฝากเด้อพี่น้องเด้อเข้ารับชมทาง ที เค Music แล้วกันนะไป ไปหลุดทั้งหนาเต้นเนอะโอ้ยอีแม่เพิ่นมวนขโมยต้นน่ะ <laughs> สุนทรภู่ยอดครูประพันธ์สร้างวรรณกรรมเพื่อสื่อสารสำเนียงภาษาใช้อักษรผสมคำเป็นทำนองผ่านกลาบกลอนไพเราะสนอง บรมมาครูผู้ให้เอกลักษณ์สดับสำนวนโวหารช่างลึกล้ำในยามความหมายประสงค์แทรกปรัชญาในภาษา เพื่อสื่อสารเป็นวัฒนธรรม มาบัดนี้เวลาที่เปลี่ยนไป ภาษาดินใต้หลักการใช้ก็เปลี่ยนนำคำบาดลำที่ฟังแล้วแล้วมนหูกลับเป็นสารตาวุธหลอกลวงคนเสียเกอผู้กาลูกอีสานบ้านนาด้อยการศึกษาคำเบาคำจาบ่ค่อยเข้า สับพันน้ำผู้มึงใช้ตามกลู บอกคือโมผู้สาวกะเลยบ่สนปารำมาจารย์ท่านนี่คือต้องกล่าวถึงผู้สร้างศิลาจารึกสลักอักษรไม่ให้ศึกษาคือต้นทางของการใช้ภาษา อาจบอกงดงามแต่ให้คุณอานันต์อาจบอดีงามผู้ปิดทองหลัง ลา เต็มปบมาบัดนี้เวลาที่เปลี่ยนไป ภาษาดินใต้และการใช้ก็เปลี่ยนนำคำหวานลำที่ฟังแล้วแล้วม่อนหูกลับเป็นสัตตาพุทธหลอกลวงคนสื่อ คือผู้ขาลูกอีสานบ้านนาด้อยการศึกษาคำเบาคำจาบ่ค่อยเข้า สับพันน้ำกูมึงใช้ตามกลู บอกคือโมผู้สาวกันเลยบ่สนปารำมาจารย์ท่านนี่คือต้องกล่าวถึงผู้สร้างศิลาจารึกสลักอักษรไม่ให้ศึกษาคือกฎทางของการใช้ภาษา อาจบอกงดงามแต่ให้คุณ อนันต์อาจบอดีงามผู้ปิดทองหลัง พลา เอาไปไปเฮ้ยเฮ้ย กับสวัสดี เอฟ ซี น้องยูริ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกๆคนด้วยนะครับผมในช่วงนี้ขออนุญาตฝากเพลงจากของเนเด้อเอื่อยเด้อ โอ้สุดเพื่อนมาสะดุดตาผมจะละเหลี่ยมยกยามยกยามอยู่ทั้งหนาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ